เอาครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเนาะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดนะครับอ่าพระอาจารย์หนองปรือนะครับ ท่านก็ได้มาบวชที่นี่นะครับเนาะครับบางท่านอาจจะจำท่านได้นะครับ ผมแนวทางของท่านนี่ก็แม่นเหมือนกันนะครับเนาะถูกกันเป็นประจำเลยนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาที่วัดนะครับ ผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบพระคุณนะครับ FC นะครับที่ อ่าบอกนะครับบอกว่าเอออาจารย์ท่านนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนเราก็ได้ตามถึงวัดนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ผมแนวทางของพระอาจารย์หนองปรือจะเป็นตัวไหนนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันครับครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการค่ะ
จ้าจ้าสาธุเจริญพรจ้า
โอ้โหพระอาจารย์
โอ
ก็ได้มาบ้วชอยู่วัดป่าที่นี่นะครับเนาะ
อืม
โทษเด้อค่ะ
ผมมาจนได้ละ
<laughs> มาบวชนานหรือยังครับพระอาจารย์ครับ
อืม ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา
โอ
ก่อนเข้าพรร้ษาบวช
อืมบ่ฮู้ข่าวเนาะโอปอเนาะ
อืม
เพิ่ง
อืม
มาเจอ <laughs> มาเจอโดยบังเอิญ
มาเจอ
นะครับ เป็นอาจารย์หนองปลือนะครับผมแต่ว่าท่านก็มาบวชอยู่
เอออาจารย์อาจารย์
ท่านมาบวช
ที่วัดนี่นะครับ เนาะก็เลย
จ้ะแต่ แต่กี้นี่เพิ่นดังเด้
ดังครับ
แต่กี้เพิ่นดังคักสิได้แต่กี้เนาะปู่เนาะ
ใช่
เป็นสูตรบ่ค่ะปู่ปู่
เป็นสูตรเป็นสูตรเออเป็นสูตร
สูตรบนหรือล่างครับผม
สูตรอันนี้มันจะมาทั้งบนทั้งล่างจะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม โอ
อืม้ เพราะสูตรจริงๆมัน ตามที่เฮ็ดมันเฮ็ดย้อนหลังมามันได้11งวดมันเข้าเก้างวด เข้าเก้างวดแล้วมันมาผิดสองงวด แล้วมันมาผิดอีกงวดมันหัน
ครับ
แล้วมันเข้ามาต่อกันสี่งวด แล้วมันมาผิดงวดเมื่อกี้
อ
อืม
ื ม ถ้าเกิดหลุดแล้วมันจะเข้าต่อกันมาเนี่ยสี่งวดห้างวดได้ใช่ไหมครับ
จ้ะ แม่นแล้วมันผิดมาเก้างวดเก้างวดแล้วมันเข้ามาติดต่อกันหกงวด แล้วมาหลุดอยู่สองงวด แล้วมาเข้าอีกสี่งวด แล้วมาหลุดอีกงวดเมื่อกี้นี่หลุด
โอ
อืม้
แต่ว่าเข้าบ่อย
แต่ว่า
เออเข้าเข้าบ่อยเข้าหกงวด
ค่ะ
แล้วมาเข้าทีหลังอีกสี่งวด งวดเมื่อกี้สองงวดก่อนที่หกสองกับสามเจ็ดมันก็บนทั้งล่าง
ครับ
แล้วงวดเมื่อกี้หกห้ากับหกห้ากับห้าเก้าก็ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ก็มาผิดงวดนี้แหละงวดที่ผ่านมานี่ผิดได้เจ็ดสอง
อืม
อื
เจ็ดสองเอาหกสองอะมันมา
ม
ลงแต้มเดียว
ตัวเก่ากับหกสอง
มันมันมาตัวเก่าเนาะ
ลงแต้มเดียว
แม่น
อืม
มันจะเป็นเลขหกหาง
ครับ
เลขหกหางเลขสี่ตัวอะแล้วจับวินเอามันจะได้หกหาง
เลขสี่ตัวเราก็มาจับวินเอาใช่ไหมครับ
จ้ะ จะเลขสี่ตัวตารางสิตารางสี่ตัว
อ๋อเป็นเลขตารางเหรอครับ
จ้ะจ้ะตาราง
อืม
เป็นสูตรตารางสูตรล็อก
อืม จ้ะ
เป็นเลขล็อก อันนี้
บ่เกี่ยวกับเลขฝันบ่จ้ะปู่
บ่บ่บ่เกี่ยว
ตั้งแต่มาบวชอยู่นี่เป็นไงนิมิตฝันดีไหมครับ
อันนี้เราฝันนะบ่ค่อยได้ฝันดอกแต่ว่ามาอยู่นี่ก็บอกอาจารย์ดาวเพิ่นสามงวดแล้ว
บอก
แต่เพิ่นเอาบ่ได้
บอกเจ้าอาวาสเนี่ยสามงวดแล้ว
แม่นแต่เพิ่นเอาบ่ได้
อ๋อ
แต่เพิ่นซื้องวดที่มันออก64หรือ46นั่นน่ะ
ครับ
จ้า
แต่ว่าบอกเพิ่นเพิ่นก็ซื้อตัวเดียวเนาะอาจารย์ดาวเพิ่นสิซื้อเลขบ่กลับ
อืม
มันออก46บางงวดนั้นนะมันออก64หรือ46นั่นน่ะ
ครับ
แล้วเราก็ซื้อ46เลยตัวเดียวเลยตัวละพันหรือ2,000นี่ <laughs> เอาตัวเดียวไปเลย
สามงวดนี้เอาไม่ได้
เอาบ่ได้แล้วงวดหลังมาก็94 94ตรงๆเลยมาเอา 94น้องกันน่ะ
ครับ โอ
เออ94 แล้วก็โทรศัพท์เราเสียเราโทรไปซื้อบ่ได้เราเอาดึงลอตเตอรี่ออกมาแล้วเรายังบอกให้จับมาให้ไปพิจารณาเบิ่งก็ไปดึงออกมาให้เพิ่น
้ ครับ
มีเท่าใดมาให้หมดเลย94ได้10กว่าใบ
ครับ
เอาไปให้เราเราคิดจังไดบ่เราว่าบ่เอาดอกคืนเขาไปคืนเราก็บ่เอา
เออ ก็เลยออกตรงๆเลย
เออ
โอ้โหมันอยู่ที่ดวงด้วยเนาะพระอาจารย์เนาะ
มันเป็นดวงอยู่ที่ดวงแม่นแม่นแล้วก็มาหลุดงวดเมื่อกี้
อืม
อืมอีกแล้วมาบ่หันอืม
อืม แล้วทีนี้งวดงวดนี้มีตัวไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
มันเป็นเลขตารางนะมันเป็นมันมีเลขสองเลขสามเห็นบ่เดี๋ยวนะ
อืมบอกจับกันค่ะ
นะครับ เดี๋ยวผม คัดลอกก่อนนะครับไงเบิร์กครับ
ไหน
มีมีตัวไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
มีสอง
สอง
สาม
สาม
แล้วก็แปดเนาะแปดอยู่ใต้เลขสอง
แปด
อืม แล้วก็เก้าอืมเป็นเลขเนี่ยเลขตารางสิแล้วก็
อ๋อมันเป็นเป็นเลขแบบนี้
อืม แม่น
แล้ว
แล้วก็จับคู่มันสิได้หกคู่สิได้สองแปด
จับ สองแปด
สามแปดเดี๋ยวแม่นแม่น
สามแปด
แล้วก็สามสอง
สามสอง
อืมแล้วก็สองเก้า
สองเก้า
อืมสองแปดสองเก้าสามแปดโอ้สามเก้า
สามเก้า
แล้วก็แปดเก้า
แปดเก้า
อืมแล้วก็เน้นมันตัวเดียวแหละเน้นคือสามเก้าไปเลยตัวเดียว
เน้นสามเก้าเลยใช่ไหมครับ
สามเก้าอืมสามเก้าตัวเดียวเลย
อืม
อืม
อันนี้บนหรือล่างครับ
มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างเพราะสูตรนี้มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น
สามตัวมีไหมครับอาจารย์ครับ
สามตัวก็ใส่ไปหกสามเก้าหาสามเก้า
หกสามเก้า
อืม
ห้าสามเก้า
เอาบ่หาสามเก้าเอาตึกเอาหกสามเก้าแหละ
ห้าสามเก้าไม่เอาครับ
อืมเอาเขียนใส่ไว้นั่นก็ได้หาสามเก้า
ลองเนาะ
เอา
เผื่อมันมาเนี่ยอาจารย์ห้า
อืม อืม
สามเก้านะครับ
อืม
สามารถมาบนล่างนะครับเนาะ
แม่นแม่นว่าสองงวดก่อนหลังที่มันมันก็มาทั้งบนทั้งล่างมามาถึงอันนี้ทั้งหกห้าทั้งสามเจ็ดทั้งหกสองหรือว่าหกห้าทั้ง้ห้าเก้ามันมาทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ มัน มันเคยมาทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมครับ
แม่นมันก็งวดนั้นมันก็เข้าสามตัวงวดสี่ศูนย์ห้าน่ะมันเข้าสามตัว
ครับ
อืม
อืม แล้วถ้าเกิดสายวิ่งนะครับ ผมวิ่งวิ่งตัวไหนครับ
วิ่งเก้ากับสาม
วิ่งเก้ากับสาม
อืม
นะครับ สายวิ่งนะครับผม
อืม
สามารถมาบนล่างได้นะครับเนาะ
แต่ก็ตัวเน้นๆน่ะคือตัวเดียวนะกันมักตัวเดียวก็คือตัวนั้นเลยสาม
สามเก้าเลยตัวเดียวเลย
สามเก้าตัวเดียวเลยแม่นก็ก็เอาตัวนี้ก็ตัวนั้นก็กำลังลอง
อืม
สามเก้า คือเอาตัวเดียวเลยก็คือสามเก้า
มักคักเลยใช่ไหมครับ อาจารย์ครับ
ครับ
คือคำนวณมาคือเด่นคือตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยพอมันก็สิมันเข้ามันก็สุดเทื่อมันก็สิเข้าจังซี่ เข้าจังซี่เข้าจังซี่
โอ้จะเข้าแบบตรงๆเหรอครับ
เออตรงๆกับว่าแล้วงวดมื้อหกห้ามันก็มาจังซี่ มาห้าหกนี่มันได้สุหนึ่งสองห้าหก
อืม
มันก็เข้าห้าหกห้าเก้า
ครับ
มันเข้าจังบนจังล่าง
สูตรสูตรสูตรอันนี้ส่วนมากเคยเคยเจอแบบสามตัวมีไหมครับ
มีงวดงวดหนึ่งงวดห้าศูนย์สี่อะ
ห้าศูนย์สี่
แม่นเข้าสามตัว
โอ้
ตัวนี้ไปสิวินเอาสามตัวก็ได้วินเอาในนี่แหละ
มีสองมีสามมีแปดมีเก้านี่สามารถวินได้ใช่ไหมครับ
แม่นวินเอาสามตัวก็ได้
อืม
เขียนลงนำแหน่ปอ
นี่ สามารถวินได้เป็นชุดสามตัวก็ได้นะครับอ๋อก็เป็นแนวทางเนาะของพระอาจารย์นะครับผม
แม่น
แต่แต่ยังไม่นิมิตฝันใช่ไหมครับ
บ่ว่าอันนี้บ่ค่อยนี่ฝันฝันบ่ค่อยนี่ดอก
โอ
อืม้
ครับ
ก็อาจารย์เจ้าว่าเพิ่นฝากเด้อว่า FC ไผสิมาเป็นเจ้าภาพลงทาน
ครับผม
เออ อาจารย์บอกผลไม้บ่หยังก็ได้ เป็นโรงทานน่ะงานบุญดอกข้าวเพิ่นน่ะ
วันไหนครับ
วันที่13อะที่13
สาม
13
เดือนไหนครับอาจารย์
เทศ เทศเทศวันที่10เดือนใดเดือนพฤศจิบ่
สามเดือนไหนเป็นบุญ
บุญแหมบุญดอกข้าวแหม เดือนเดือนเดือน เดือนเดือนไหม
เดือนธันวา
เออสิบสามธันวา FC เด้อไปจะมาเป็นรวมเป็นเจ้าภาพลงท่านกับพระอาจารย์เพิ่น
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เอามาได้นะครับเนาะ
อืม อ่าสิบสามธันวา
ได้โอ้ เบิกทรัพย์กับโอปอสิมาเฮ็ดโรงทาน
อืม
เออเดี๋ยวมาทำโรงทานด้วยดี
อยู่ดอก
อ่า
ปอเลามักเฮ็ดโรงทาน
กว่านะครับ
อืมมา
อยู่
ครับผม
ถวายลงทานนะเพิ่น
เอาเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับเนาะ
วันที่สิบสาม
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะของพระอาจารย์หนองปรือนะครับ ผมท่านก็ได้มาบวชอยู่ที่นี่นะครับเนาะครับเอาใครมีโชคมีลาภก็สามารถมาทำโรงทานได้นะครับ ผมนะฮะสามารถทักหาพระอาจารย์ได้นะครับเนาะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นชุดบนล่างได้หมดนะครับสำหรับแนวทางพระอาจารย์หนองปรือนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม 11 งวดหลุดแค่ 2 งวดนะครับผมแนวทางของพระอาจารย์นะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ